สวัสดีค่ะ มาผสมแป้งเครปญี่ปุ่นกันนะคะ เสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ ซึ่งในคอร์สออนไลน์นะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอแบบนี้แหละนะคะ สาธิตวิธีการผสมแป้งให้ชมนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่สอนแค่วิธีการผสมแป้งนะคะ การเก็บรักษาแป้ง การปรับไฟ การใส่ไส้นะคะ การ control กระทะนะคะ การใช้การติดตั้งกระทะทั้งเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็เตาแก๊สนะคะ สอนเทคนิคเคล็ดลับมากมายหลายอย่างในคอร์สนั้นนะคะ ซึ่งทำเป็นคลิปนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีคอร์สที่สอนการตลาดออนไลน์นะคะ online marketing นะคะ ให้นักเรียนที่ได้ศึกษาวิธีการทำเครปแล้วนะคะ จะได้มีการวางแผนเบื้องต้นในการขายนะคะ ว่าเราทำอาหารที่ดีแล้ว เราทำของที่ดีออกมาแล้วนะคะ นอกจากของเราดีแล้วเราก็ต้องขายให้เป็นด้วยนะคะ การสร้างเพจนะคะ การกระตุ้นยอดขายต่างๆนะคะ ในคอร์สออนไลน์นั้นครูลงไว้ให้นะคะ หมดแล้วนะคะ ซึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปเรียนก็คือนักเรียนที่ซื้อคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ซื้ออุปกรณ์พร้อมสูตรนะคะ หรือนักเรียนที่มาเรียนตัวต่อตัว 3 อย่างนี้นักเรียนจะมีสิทธิ์เข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะ หรือนักเรียนที่สนใจเฉพาะคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนครูลดให้ 2,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 2,900 บาทนะคะ คอร์สละ 2,900 บาทถ้วนนะคะ ใน 1 คอร์สเรียนได้ 1 ท่านนะคะ หลังจากที่ลูกค้ายืนยันการสั่งซื้อนะคะ แสดงหลักฐานการชำระค่าเรียนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนของทางร้านทันทีนะคะ นักเรียนก็จะมีสิทธิ์เข้าไปในกลุ่มเรียนออนไลน์ได้เลยทันทีนะคะ สามารถเปิดดูคลิปวิดีโอต่างๆในกลุ่มนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ให้ราคา 2,900 บาทจ่ายแค่นี้นะคะ แล้วยังมีนะคะ เดี๋ยวขอ กรองแป้งก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแถมอะไรไปด้วยนะคะ ปกติแล้วจะไม่มีของแถมนะ ผสมให้ดูนะคะ จะมีคลิปการผสม การปรับไฟ การหมุนแป้งนะคะ แล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนได้เข้าไปศึกษาในกลุ่มนะคะ จะเข้าใจมากๆนะคะ จะทำให้งานของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตำรานะคะ ส่งให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ชั่งตวงที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่เจ้าของสูตรใช้เนี่ยส่งให้ไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้การเรียนรู้ของเรารวดเร็วขึ้นนะคะ สูตรที่มีมาตรฐานนะคะ ปัญหาในการเรียนรู้การฝึกฝนของเรามันก็จะน้อยลงนะคะ เราก็เข้าไปดูนะคะ คลิปสาธิตในกลุ่มนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อของตามทำเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลับมารับแป้งนะคะ เพราะว่าครูไม่ได้ขายแป้งสำเร็จรูปนะคะ แต่ทางร้านจะเป็นการสอนนะคะ สอนให้คุณทำแป้งด้วยตัวเองเป็นนะคะ ตัวนี้เราก็ปล่อยให้แป้งมันตก รองแป้งหนึ่งรอบนะคะ นะ สิ่งที่จะแถมไปนะคะ เดือนเมษายนนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือโปรโมชั่นพิเศษลดให้ 2,000 บาท เหลือ 2,900 บาทต่อ 1 คอร์สนะคะ จบในคอร์สเดียวนะคะ ผู้ที่อยากจะเรียนรู้วิธีการทำเครปญี่ปุ่นด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ เชิญเข้าไปศึกษาวิธีการทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ในคอร์สออนไลน์นั้นเลยนะคะ สิ่งที่จะแถมไปนะคะ ปกติแล้วต้องซื้อเพิ่มนะคะ แต่ว่าเดือนเมษายนนี้ถ้าตัดสินใจเรียนนะคะ จะแถมถ้วยตวงแบบนี้ให้ไปนะคะ แล้วก็ตวงแบบนี้นะคะ จะเป็นถ้วยตวงมาตรฐานเดียวกันกับที่ครูใช้นะคะ เวลาที่เราใช้อุปกรณ์ชั่งตวงมาตรฐานเดียวกันนะคะ มันก็จะทำให้แป้งของเราออกมาเนี่ย มาตรฐานเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ อันนี้ถ้วยตวงส่งให้ไป อันนี้แถมให้นะคะ ถ้วยตวงแถมให้2แบบนะคะ แถมเครื่องชั่งดิจิตอลใส่ฐานให้เรียบร้อยนะคะ1เครื่องนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ แล้วก็แถมตำรานะคะ ในตำรานี้ก็จะมีอัตราส่วนเทคนิคเคล็ดลับอะไรที่เป็น บรรยายเป็นตัวหนังสือนะคะ ให้อ่านศึกษาดูนะคะ แล้วนอกจากนั้นมันก็มี คลิปบรรยายที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ไปเปิดฟังก็ได้หรือจะอ่านเองก็ได้นะคะ ชมควบคู่กันนะคะ จะทำให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยไวขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำเครปญี่ปุ่นได้มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ส่งให้ไปที่บ้านนะคะ และก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น วัตถุดิบในการผสมแป้งนะคะ ตามสูตรนี้แหละนะคะ เป็นส่วนผสมในการผสมแป้ง6รายการส่งให้ไปเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าหมดแล้วนักเรียนไปซื้อแถวบ้านทำเองได้เลย ไม่ต้องกลับมาซื้อจากครูนะคะ ส่งให้ทั้งชุดนี้เลยนะคะ ส่งให้ไปถึงบ้านนะคะ ฟรีนะคะสำหรับ นักเรียนถ้าลงเรียนในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ รับราคาไป 2,900 บาทพร้อมกับของแถมชุดนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทัก LINE แอดนะคะ LINE แอดของร้านนะคะ แล้วก็ ติดต่อชำระค่าเรียนแล้วก็ยืนยันการ ลงเรียนได้เลยนะคะ ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนยืนยัน ชำระค่าเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีสิทธิ์เข้าเรียนในกลุ่มออนไลน์ได้เลยทันทีเรียนได้ทั่วโลกนะคะ ดูผ่าน Facebook ของเรานะคะ ดูผ่าน Facebook ดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นะ ถ้าสนใจรีบๆเลยนะคะ ราคานี้ให้แค่ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับ ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะมีอาชีพนะคะ สนใจไปเรียนได้เลยนะคะ สูตรเดียวกันกับที่ครูทำขายที่หน้าร้านนะคะ ตัวนี้ครูจะบอกให้หมดเปลือกเลยนะคะ ถ้าอยากได้วิชาไปทำมาหากิน ไปโรงเรียนได้เลยนะคะ ครูขออนุญาตไปทำแป้งก่อนนะคะ สนใจ แคปรูปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทักไลน์แอดของทางร้านได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ